สวัสดีครับ อู่เดอะซันขอพาชมโรเบท 6 เพลาทดสอบ 102 ตัน ไปชมกันครับ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที
น้องคะ มีห้องพักว่างไหมคะ
รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้อง
การทดสอบ 102 ตัน วิ่ง คานสะพาน ผ่านการทดสอบไปได้ด้วยดีนะครับ งานนี้ถือว่าโหดสุดๆ งานหนัก งานโหด อู่เดอะซันเราผ่านการทดสอบได้รับความไว้วางใจ เชื่อใจ จากลูกค้าทั่วประเทศ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนสนใจหางโรเบททุกชนิด 2 เพลา 3 เพลา 4 5 6 7 8 เพลา เรามีบริการต่อ ผลิตตามความต้องการของลูกค้า มีบริการทั้งเงินสดและเงินผ่อน มีไฟแนนซ์จัดให้นานสุด 5 ปี อย่าลืมนะครับ งานดีงานไว มั่นใจอู่เดอะซัน ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ขอบคุณครับ